มา โอเคครับ สวัสดีครับ FC ของเราทุกคนครับ วันนี้ตอนบ่ายเลยนะ มาไลฟ์สดกันก่อน เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับ โอ้โห ตอนเย็นนะ ฝนตกกระหน่ำวันนี้ผมเลยเอารถมาไลฟ์สดกันตอนช่วงบ่ายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อเย็นนี้ไม่ได้ไลฟ์ฝนฟ้าคะนองผมเคยไลฟ์แล้วนะครับ ฟ้าลงโคตรน่ากลัวใครเข้ามาดูแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้มาไลฟ์สดกัน เพราะว่ารถไม่ลงจริงนะครับ ก็พยายามหารถให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้เพื่อเอามาส่งมอบลูกค้าเนาะในช่วงของเดือนนี้นะครับ ผมเนี่ยได้รถมาประมาณ 10 คันเองนะครับ ซึ่งผมได้โทรแจ้งลูกค้าไว้หมดแล้วนะครับ ใครที่ได้รถก็เตรียมรอ รถกลับบ้านเอาไปซิ่งกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมีส่งมอบกันในวันนี้เอ้ยวันพรุ่งนี้นะวันที่ 19 นะครับ แล้วก็วันที่ 21 22 23 24 แล้วก็ 27 นะครับ แล้วไปอีกทีหนึ่งนู่นเลยฮะเดือนหน้าเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกันคนไลค์คนละแชร์นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี้ผมพาไปดู 4 ประตู 1.9 S ครับที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ นี่อ่ะผมก็กดแชร์กับตัวเองเหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์นิดนึงนะ ตึ๊บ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 ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยกำลังเข้างานแน่นอน หรือว่ากำลังนอนพักอยู่สำหรับคนที่เข้ากะกลางคืนนะครับ 691,000 นะครับ จอดอยู่ด้านหลังผมแล้ว คันนี้ผมจัดโปรอยู่ที่ 37,000 ถามว่าทำไมถึง 37,000 ปกติพี่วัดจัดแค่อะไรนะ 29,000 ไม่ใช่เหรอ พอดีคันนี้มีแต่งหล่อแต่งเท่เพิ่มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ let's go ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ไป อ่ะเริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยนะครับ เห็นชัดเลยครับนั่นคือฟิล์ม Hi-Kool นะครับ สีเขียว R10 สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็มาคันนี้นะครับลงแม็ก RE30 นะครับ แล้วก็ จัดทรงหน้า 2 หลัง 3 ไม่ติดอะไรเลยนะครับ กันทรงกันศาสตร์กระบะไลเนอร์นะครับ ไม่เอาเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าขอแบบ ตัวรถจริง ๆนะครับ ไม่เน้นบรรทุกนะครับ ซิ่งอย่างเดียวครับ นี่เป็นไงครับ ได้เหมือนกันนะ เราก็รับซื้อกระบะไลเนอร์ลูกค้าคืนนะครับอ่ะสติกเกอร์ตัวใหม่ฝากกันก่อนนิดนึงนี่สติกเกอร์ตัวใหม่ของเรานะครับมาแล้วนะครับ ใครเจอที่ไหนก็ ฝากทักทาย FC ของเราด้วยแล้วกันนะครับ นี่คันนี้เป็นคันแรกเลยนะครับ ที่ผมแปะสติกเกอร์รุ่นใหม่ของผมไปนะครับ โอเคไหมสเต็ปนี้ พอได้อยู่เนาะหน้า 2 หลัง 3 37,000ถามว่าทำไมถึง 37,000 ปกติพี่วัด 29,000 คันนี้ลูกค้าเพิ่มในส่วนของบูธแล้วก็ดิฟฟี่มาด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนนิดนึง นี่เป็นไง เดี๋ยวผมขอสตาร์ทให้ดูด้วยแล้วกันครับ เท่มากๆเลยบอกเลยครับ นี่เท่มากๆอึ๊บ นี่ก่อนสตาร์ทก็อย่าลืมเช็คเกียร์ก่อนนะครับไม่งั้นรถพุ่งทะยานไปข้างหน้าแน่นอน เป็นไงครับสวยไหมผมว่าสวยนะ ใช้ได้เลยนี่ โคตรเท่นะครับตัวจงตัวจับนะครับมาพร้อมเห็นไหม สวยอ่ะ 37,000 ครับต่างหลอดไอเท่ ให้แบบนี้เลยใครชอบก็ฝากคนไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจะติดตั้งในส่วนของหน้าจอแล้วกล้องมองหลังเพิ่มเนี่ยบอกผมได้นะ มีทำให้เหมือนกันนะครับจบที่โชว์รูมเลยนะครับ ก็สิ่งที่แบบลูกค้าออกไปอ่ะก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับนะโอเคอ่ะไปดูในส่วนของ ล้อกับยางกันนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับล้อคันนี้นะครับ RE30 เนาะเดี๋ยวผมเอาให้ดูล้อแล้วกันนะครับ สวัสดีครับท่านประธานพินลินครับสวัสดีครับ245 45 18นะครับคันนี้ใส่ยาง Viper RD09 จัดทรงข้างหน้า2นิ้วนะครับ2นิ้วน็อตน้ำเงินฝาน้ำเงินใส่ hub link ให้ทุกคันนะครับพ่นดุมดำเรียบร้อยนะครับนี่แถบด้านในเราก็พ่นให้ด้วยนะครับ ก็เขาเรียกว่าออกไปใช้งานได้เลยทันที step นี้ผมว่าใช้งานสบายๆนะก็เมื่อกี้ผมขับมาเนี่ยไม่ต้องไปยงไปหยอดขึ้นลูกระดงลูกระนาดได้ สะดวกสบายเลยแหละผมว่าโอเค ผ่านนะก็คือขับได้ปกติเหมือนใช้งานปกติเลยนะครับข้างหลัง3นิ้วนะครับนี่ข้างหลัง3นิ้ว โอเคนะนี่ฮะใส่ hub link ให้ทั้ง4ล้อนะครับโอเคแต่ยางข้างหลังเนี่ยจะเป็น275 40 18ใครอยากเพิ่มไซส์ยางทำเป็นทรงยีราฟแคะหน้า1หลัง3ก็ได้นะครับอยู่ที่ความชอบแล้วแต่ว่าใครชอบสไตล์ไหนนะจำรหัสยางนี้ไว้เลยครับ Viper RD09 นี่เป็นไงครับอ้าวใครรอรถอยู่นะครับก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน แหมแต่ช่วงนี้รอกันพอสมควรเหมือนกันนะ <laughs> ปกติมาตอนเย็นวันนี้มาตอนบ่ายครับพี่เฉลิมพลใช่แล้วครับวันนี้ ไลฟ์ไว้ก่อนเลยครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นที่อยุธยาเป็นไงฝนตั้งเขาแล้วพูดไม่ขาดคำนะครับมามืดแล้วข้างหลังผม <laughs> อยุธยาฝนถล่มทุกวันเลยครับก็เลยมาก่อนเลยดีกว่านะครับช่วงนี้ อ่ะลูกค้าถาม 5,000 บาทที่ดีไซน์เพิ่มมาใหม่มีอะไรบ้างสำหรับเจ้าตัว S นะครับนี่เลย ลูกค้าบอกดูแทบไม่ออกนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับเปลี่ยนใหม่นี่ ปกติเนี่ยกระจังหน้าเขาอาจจะเป็นแค่สีบอลเงินนะครับชิ้นเดียวนะครับแต่อันนี้มันจะเป็นสีดำมาด้วยนะครับนี่ คือใน1เขี้ยวจะมี2สีเมื่อก่อน1เขี้ยวมีสีเดียวนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของ Kevlar ตัวนี้มาด้วยเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องให้นิดนึง นะ คุณอาร์มครับสวัสดีครับ นี่เห็นไหมฮะ 5,000 บาทที่ลูกค้าบอกว่าซื้อรุ่นใหม่ได้อะไรบ้างนะครับนี่ครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมกับ Kevlar นะครับคือ Kevlar ได้บอกเลยใส่แต่ตัว S เลยนะ เคียวก็เท่จริงๆผมชอบสีดำบอลแบบนี้เหมือนกันนะผมว่านี่แบบ เฮ้ยแบบมันน่าจะอยู่ในตัวแบบ top เลยนะ <laughs> ทำไปทำมาหน้าตัว S หล่อสีบรอนซ์เงิน ตอนนี้คนจองเยอะมากครับสีนี้นะครับใครจองตอนนี้ก็อีก 2-3 เดือนได้รถนะครับสำหรับรุ่นนี้วางแผนการใช้รถกันดีๆนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยพอตอนจองนะครับโอเคไม่ เป็นไรนะฮะรอรถได้แล้วพอสัญญาผ่านปุ๊บเปลี่ยนใจนะครับจะออกรถเลยครับไม่มีนะครับอันนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนเนี่ยลูกค้าหลายคนเนี่ยก็จองกับผมแบบเนี่ย2 เดือน 3 เดือนนะครับอย่างกับพี่เฉลิมพลเนาะก็รอรถกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวรถพี่เขามาประมาณ น่าจะเข้าประมาณ ต้นเดือนมีนานะครับเดี๋ยวผมมาไลฟ์สดให้ดูนะครับตัว M นะครับตัว M ท็อปสุดเลย 3.0 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัว M 1.9 สีเทาเข้ามาด้วยนะครับ แหมแต่ว่า 3.0 นี่ผมอยากได้อีกสักคันหนึ่งนะตัว M นะแต่ไม่มานะฮะตอนนี้กลับกลายเป็น 1.9 แล้วครับเขาตอนนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนว่ามันกระจายกันมาในแต่ละรุ่นคละๆกันไปนะครับมาไม่ครบทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะ พี่ตุ๊กตุ๊กสวัสดีครับลูกค้าที่พี่ตุ๊กตุ๊กแนะนำมาให้นะครับเดี๋ยวรอรถนิดนึงนะสัญญาผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ FC ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะไปจองรถด้วยโอเคเลยครับ พี่วีรนานะครับขอบคุณนะครับพี่อานนท์ครับสวัสดีครับ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันจริงๆครับจริงครับพี่นรินทร์ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับผมใช้ 4 ประตู 1.9Z ตัวยกสูงแบบนี้อยู่นะครับตอนนี้น้ำมันลิตรละ30เมื่อวานนี้ภาษีเพิ่งลงไป2 บาทเหลือ20เหลือ27กว่าๆตีว่า28นะครับเมื่อก่อน30 บาท ผมเติมนะครับ76 ลิตรนะครับ1ถังจุได้76 ลิตรนะครับผมวิ่งจน เขาเรียกอะไรนะไอ้ขีดสุดท้ายกระพริบนะครับผมวิ่งได้ 1,170 กว่ากิโลเป็นตัวยกสูงแบบนี้นะนี่ บอกเลยว่าตัวยกสูงเนี่ย น้ำหนักตัวรถจะเยอะกว่านะครับเพราะเขาจะมีกันชนท้ายนะครับมีบันไดข้างแล้วก็ในตัวถังของตัวรถเนี่ยมีซุ้มล้อที่ใหญ่กว่าแล้วก็ลู่ลมต้านลมกว่าซึ่ง ผมเชื่อว่าตัวเตี้ยเนี่ยจะวิ่งได้เยอะกว่าผมอีกแน่นอนนะครับถัวเฉลี่ยแล้วผมขับอยู่ประมาณ16 กิโลเมตรต่อลิตรเอ้ย16 กิโล16 กิโลเมตร16 กิโลต่อ1ลิตร ก็ถือว่าประหยัดสุดๆแล้วในชั่วโมงนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ผมใช้รถ ตัวแคปนะครับเครื่อง 2,500 อยู่นะครับจะกินน้ำมันอยู่ประมาณ 14-15 แต่ตัวนี้มาแบบ16เลยซึ่งเป็นแคปตัวเตี้ยนะแต่ตัวนี้นี่4ประตูยกสูงเลยนะแล้วผมก็มั่นใจว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยประหยัดอีกแน่นอนนะพี่นรินทร์เนาะขอบคุณมากพี่ที่ช่วยการันตีเลยครับ ที่ช่วยการันตีให้นะโอเคครับ พี่ณรงค์ครับสวัสดีครับโอเคพี่อุทัยสวัสดีครับ เขินเขินไม่ได้เจอกันนานนะพี่นะ <laughs> พี่ตั้มด้วยนะครับสวัสดีครับผมโอเคไปดูภายในกันหน่อยนิดนึงเนาะ ทักทาย FC ทุกคนเลยนะครับอยากจะทักทายครบทุกคนแหละเนาะถ้าคนไหนไม่ขึ้นก็อย่าว่ากันนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ก็ลูกค้าบางคนก็ชอบแคปเปิดได้ บางคนก็อยากได้ 4 ประตูนะครับ เพื่อจะได้แบบเอาไว้พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ ขึ้นมาในส่วนของประตูหลังปุ๊บนะครับ จุดแรกนะครับ อยากให้ลูกค้าดูก็คือในส่วนของตัวล็อกประตูนะครับ ถ้าท่านใดมีลูกมีหลานนะครับ นั่งไปด้วยนะครับ กดลงเลยครับ ตัวนี้เขาจะตัดระบบนะครับ ในส่วนของมือเปิดตัวนี้ออกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเขาเล่น ลูกค้าถามว่าอ้าวแล้วตรงนี้มันล็อกไม่ได้เหรอ ล็อกได้ครับ เนี่ยมันล็อกได้ แต่ว่าเด็กบางคนเนี่ยเขาก็ฉลาดเนาะ กดเล่นนะครับ เปิดลูกค้าบอกเลยว่าลูกหล่นลงมาเลยนะครับลูกหลานหล่นเลยนะครับ อันนี้ต้องระวัง ด้านหลังทำไมดูรกจังนะพี่วัด ลูกค้าไม่ติดกันสาดเราคืนให้นะครับ พวกสาแหรกนะครับ วันหนึ่งลูกค้าอยากยกกลับมาเป็นเดิมๆ เราก็คืนให้นะครับ ใส่กล่องมาให้เรียบร้อยนะครับบล็อกน็อตล้อเราก็เตรียมสำรองมาให้ลูกค้าหมดนะครับ นี่ อันนี้ก็ต้องขอบคุณล้อแม็กร้านโรจนะออโต้ไทยด้วยนะครับ ที่แหมจัดให้ลูกค้าเราซะอย่างดีเลยนะครับ นี่ โอเคนะ ประมาณนี้ใครอยากติดตั้งเบาะหนังจอกล้องเพิ่มนะครับ บอกเราได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันพวงมาลัยก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ผมจอดอยู่ริมทางนะฮะ ที่โชว์รูมนะครับ จะดูวุ่นๆนิดนึง <laughs> ก่อนออกไปนะครับ ก็ฝากลูกค้าเช็คในส่วนของยางอะไหล่กันด้วยนะครับ เพราะว่ายางอะไหล่หายกันบ่อยมากนะครับ ลูกค้าบางคนบอกพี่วัดครับไม่เห็น ยางอะไหล่ใส่มาให้ผมเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าบอกเลยว่าแซวนะครับ ถามว่าแซวทำไมนะครับ เพราะยางอะไหล่ลูกค้าหายครับผม <laughs> เช็คกันก่อนนะครับ มาดูในส่วนของตัวซองเครื่องมือแม่แรงกันบ้างครับ นี่นะครับ ดึงสลักตรงนี้นะครับ นี่สำหรับ 4 ประตู ดึงเลยครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเองนะครับ แล้วเราจะเห็นซองเครื่องมือแม่แรงครับ อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ อยู่ด้านหลัง ผู้โดยสารทางซ้ายต้องฝากลูกค้าไว้ด้วยนะ กว้างขวางสะดวกสบายว่ะ ผมเข้ามาแล้วผมใช้แล้วผมรู้สึกมันคุ้มค่า แบบไหนๆก็ ซื้อทั้งทีนะ4ประตูก็โอเค แคปก็ขนของได้ดีนะครับ กระบะไลเนอร์4ประตูก็กว้างขวางนะ โอเคเลยเนี่ย ใครอยากจะแต่งอะไรแบบไหนก็ สามารถ ดีไซน์ตามใจชอบได้เลยนะครับ แล้วก็บอกผมมาครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะ ก่อนนี้ก็ต้อง ขอบคุณ FC ทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งมอบแล้ววันที่ 19 ฤกษ์ดีของลูกค้าเขานะครับสำหรับคันนี้อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ ถ้าไม่ติดบูธดิฟฟี่ 29,000 จบเลยครับ 9,899 บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำให้วุ่นวายนะครับ ลูกค้าที่มีรายได้อยู่ประมาณ 18,000 นะครับ มาซื้อคนเดียวเลย แต่จะต้องไม่มีแบ็คลิสต์หรือว่าข้อมูลเครดิตล่าช้านะ ถือบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement สลิปเงินเดือน 4 รายการเท่านั้นครับ จบที่ผมที่เดียว ไม่ต้องใช้คนค้ำจริงๆนะครับ ไม่จำเป็นนะว่าลูกค้าจะต้องบัตรทะเบียนบ้านอยู่อยุธยานะครับ สามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ได้โอนย้ายเข้ามาก็ได้ครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับเราได้นะ มีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยครับ จบได้ง่ายจบได้จริงแน่นอนนะครับ แต่ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆรอรถกันนิดนึงนะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้รถน่าจะเข้ามาเพิ่มอีกแน่นอน อ่ะใครที่รอรถกับผมอยู่นะครับ เห็นเบอร์โทรผมไปรีบรับสายเลยนะ แปลว่ารถมาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เห็นเบอร์โทรผมเนี่ยแปลว่ารถยังไม่มานะครับไลน์ถามกันก่อนก็ได้นะครับว่า EQQ นะครับ นี่อย่างกับเมื่อวานนี้ถ่ายรูปเตรียมรถนะครับ แค่นั้นแหละครับ ลูกค้าทักมากันตึมเลยครับ พี่วัดรถหนูหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ โอเคนะ ขอบคุณมากๆครับ โทรทักไลน์ inbox เลยครับวัดอีซูซุตัวจริงจัดให้และเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ขออนุญาตไปแต่งรถอีก1คันเดี๋ยวเราตามมาดูกันครับว่าเป็นรถรุ่นไหนนะครับรถของใครแล้วแต่งอะไรกันบ้าง แล้วพบกันครับวัดอีซูซุตัวจริงครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย